เป็นพี่คนนี้เหรอชื่อพี่ปอค่ะชื่อพี่ปอพ่ใช่พี่ปอแพี่เป็นเจ้าค่ะเป็นพี่เกลี่ปีปวันธรอย่นีอ้น้องเี่จะวกี่วคะพี่หิว่ยมลูก่หรไม

อยู่เลย้แขแล้วอ่นี้อย uh ู huh. <S <S ่เลยขอขอยจันะอ่าอาชชนชไหไม่ชอนี uh ่กินได้หม่กินไหมอือยอดเลย่ะอร่อยกแรกอร่อยไมคะ เี่นน้กลยน่เป็นผูาเป็นนกียปนเ่อีกไหมคะไปไปรายการอีกไหมคะพี่พี่ที่นู่ออยอยไไนที่ถึงมากเลยเป็นเตเรอด้วย่ะคะไนะขอใครขอบคุณค่ะขอบคุณทีเข้ามาขอคุณ่มาุนด้วยขอเราคนาคนต่อรนต้องสรอตนะคะสปอตสปอตดต้องสอตด้วย ไปแล้วค่ะ้าบปเอะมากค่ะพี่เจีบจลบกมอไีไนี่เยยใครแต่นี่เกลพี่ขอด้วยเจก็ได้ลีขอล่นเรือเลยของเกลี่่เออรอเขาเสร็จแล้วคือพีมพอดีพอดีเลยนะพอดีเลยพอแล้วโอเคจิงจริงดยนะ <Private. S 2> ใครร้อนลองมาทำงานต่อทำงานต่อเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณแม่ค่ะ